อยากได้อีโมด
มินดี้มินดี้สวัสดีนะทุกคนวันนี้เพลงอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Forsaken นะทุกคน ซึ่งเกมนี้เป็นเกม
Forsaken Isles นะ
วิ่งหนีผี
แล้วคงฉันอยากได้อีโม
ฆาตกร ก็ไปที่ร้านค้าสิก็ไปที่ร้านค้า
ด
ซึ่งทุกคนในเกม Forsaken เราต้องทำ puzzle แล้วหนีผีนะ ซึ่งจะมีคนหนึ่งเป็นผี
อยากได้
งั้นมาเริ่มกันเลย
เดี๋ยวนะฉันไม่อยู่โอ้โหฉันโคตรรวยเลย
เราอยากเป็นผี
นักคง
เราจะได้ตามล่าเธอ
อันไหนท่าที่มันเหยียบบนออก อันนั้นนะ ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไหนอะฉันเห็นเขาเมียไหน
ไม่รู้ว่าเธอพูดอะไรอยู่ตอนนี้ เริ่มละใครเป็น
เอ้า
มินดี้เหรอ
ว่าแล้ว
เดี๋ยว เธอต้องตามล่าเรามินดี้ เราจะหนีไปทำเกมแล้ว
โรยบาร์ มาแล้วล่ะจ๊ะ
เร็วน่ะ
ขออยู่แล้วอยู่ เอามีสองคนเหรอ ง่าย อยู่ไหนกันเนี่ย นี่ อย่าคิดว่าจะ นี่อยู่ไหน อยู่ไหน
เฮ้ยมินดี้เราดูแล้วอ่ะ
ทำไมเห็น
หยุดอย่าพึ่ง
อยู่ไหน เอานั่นไง มี
What What จบคลิปแค่นี้นะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
แล้วทำไมมันสั้น